สวัสดีครับ วันนี้คลิปอิลุงชวนรู้คลิปที่ 39 นะครับ ยังคงต่อเนื่องกับโปรแกรม Fitfiletools นะครับในการ Convert นะครับ ในเวอร์ชันนี้เป็นน่าจะเป็นเวอร์ชันสุดท้ายที่ผมจะแก้ละก็คือเวอร์ชัน1.3 นะครับ นะฮะก็คือหลังจากปรับแก้ไข performance ใดๆต่างๆแล้วเนี่ยให้มันเร็วขึ้น ปรับเปลี่ยน structure การเขียนให้กระชับขึ้นเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็เจอสาเหตุอันดับหนึ่งคือคราวที่แล้วที่ผมกดแปลงไฟล์แล้วมันช้าตรงนี้ครับบนซึ่งผมทำบน Windows มันช้าแต่ทำบน Mac มันเร็ว ก็เลยหาสาเหตุอยู่พอสมควรนะครับอยู่นานหลายวัน จนพบว่าอ๋อมันเป็นที่ตัว JDK นะครับในการนำมาใช้นะครับ บน Mac ผมไม่ใช้เวอร์ชัน OpenJDK เวอร์ชัน18 แต่บนนี้ผมใช้ JDK ของ Oracle เวอร์ชัน17 นะครับ ซึ่งทำให้ผลการคำนวณนั้นใช้เวลาต่างกันถึง 5 วินาทีในไฟล์เดียวกันนะครับ ผมก็เลยจัดการปรับเปลี่ยนแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับ Oracle เองผมก็จะเป็นเวอร์ชันเดียวกันนะครับ กับบน Mac นะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็น OpenJDK เวอร์ชัน18 นะครับ.0.2.1 นะครับ เป็น base ในการรันโปรแกรมนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นถ้าจะใช้โปรแกรมนี้ผมแนะนำให้ใช้ OpenJDK นะครับ เพราะว่าแต่ละเวอร์ชันมีผลนะครับ มีผลในการคำนวณนะครับ แม้ structure จะเหมือนกัน ไฟล์ที่เราการคำนวณนั้นจะเหมือนกันนะครับ แต่ความล่าช้าในการคำนวณต่างกันนะครับ ผมต่างกันถึง 5 วินาทีเลยเชียวนะครับโอเค ส่วนตัวโปรแกรมนั้นโดยรวมนั้นยังคงเหมือนเดิมนะครับ การแก้ไขการ encoding นะครับ เรายังคงทำได้เหมือนเดิมนะครับนะฮะเราสามารถจะ encode fit file ได้นะครับ ID code fit file ออกมานะครับ และนำ fit file นั้นออกมานะครับ ผมนำ fit file ตัวนี้ที่ผมโหลดมานะครับ ที่แปลงแล้วนะครับ เราสามารถจะมาดู Data ได้นะครับ ในทุกรูปแบบเห็นไหมครับ การโหลดจะเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เพียงแค่เปลี่ยน JDK OpenJDK ในการรันนะครับบน base ของมันนะครับ อันนี้ก็จะไม่พบข้อมูลจะมีข้อมูลเฉพาะที่มันมีอยู่ในไฟล์นะครับแต่ก่อนก็จะเยอะหน่อยนะครับ หรือแม้กระทั่ง range นะครับ หรือแม้กระทั่งขั้นตอนของการเปลี่ยนโปรแกรมนะครับเปลี่ยนเวลาพูดผิดผมพูดผิดสมมุติว่าของเดิมนั่นในไฟล์เดิมนะครับ ไฟล์เดิมเนี่ยจะวิ่งที่ นะครับ อันนี้นะครับก็คือวันที่ นะครับ 21:09 นะครับ เวลาเท่านี้นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นของณ now ณเวลานี้นะครับ กดซึ่งแต่เดิมนะผมกดปุ่มนี้มันจะรอประมาณ 5 วินาที แต่ถ้าบน Mac กดปุ๊บมาปั๊บนะครับเดี๋ยวลองดูตัวไหนครับ อันนี้บน Windows เห็นไหมครับ มาแล้วครับ กดปุ๊บมาปั๊บเหมือนบน Mac เลยนะครับ ซึ่งผมหาสาเหตุกรณีเนี้ยอยู่นาน นะครับนะฮะก็คือจะเปลี่ยนอันนี้ก็จะเปลี่ยนข้อมูลละ สังเกตว่าอันนี้จะเป็นข้อมูลณ now นะตามนี้เลย 25 Sep นะครับ ตัวนี้นะครับที่ถูกเปลี่ยนไป นะครับ อันนี้ก็คือของเดิมก็คือของ ตอนนี้ครับวันที่ 21 เดือน 9 นะครับ แต่ตอนนี้คือ 25 เดือน 9 นะครับ ข้อมูลตัวนี้ก็จะถูกเปลี่ยนไป อันนี้ก็เปลี่ยนเทแล้วก็ save แล้วก็ encode ได้นะครับ เนี่ยก็จะ save เป็น encode ที่ชื่อใหม่เวลาเปลี่ยน time ไปแล้ว นะครับ โอเค ตอนนี้เป็นเวอร์ชันนะครับ 1.3 นะครับ นะฮะ อันนี้ก็คือสามารถคนทั่วไปสามารถนำไปใช้ได้ ส่วน 2 ปุ่มนี้ผมก็ยังขออนุญาตในการที่จะปิดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมใช้ได้คนเดียวอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วว่ามันเป็นการ fix header ที่ผมใช้ได้เฉพาะผมคนเดียวนะครับ ในการเปลี่ยน header นะครับ ดังนั้นสิ่งที่คิดว่าคนจะไปใช้ประโยชน์ได้มากก็คือการ encode กับ decode ไฟล์นะครับ แล้วก็การดูข้อมูลนะครับ การดูข้อมูลนะครับ เกิดถ้าเราอยากจะดูข้อมูลตัวอื่นนะครับ ข้อมูลอย่างตัวนี้ที่เปลี่ยน time ไปแล้วนะครับ เราก็ ดูได้เลยนะครับ ก็เช็คข้อมูลไปจะดู by activity by section นะครับ หรือ by device info ก็ดูได้หมดนะครับ หรือถ้ากด reset all ก็จะเคลียร์ค่าทั้งหมดบนแผงนะครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันรกหูรกตาเหลือเกินก็กด reset all ได้ นะครับ แล้วก็โหลดไฟล์ใหม่ขึ้นมาดูข้อมูล นะครับ อันนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องไป extract by ตัวนี้ได้ละ decode by ตัวนี้ได้ละ เราก็เสียเวลาก็คือ เอา all data ออกมาตัวเดียว แล้วก็เอาไฟล์ตัวนี้ CSV ที่ได้นะมาดูตามตัวนี้ได้เลยครับ ตามหัวข้อนี้ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเสียเวลา extract เป็นไฟล์นะครับ อันนี้ก็ช่วยอำนวยความสะดวก สำหรับคนที่จะใช้ดูข้อมูลนะครับ บางข้อมูลมันจะเยอะหน่อย มันก็ต้องเสียเวลาในการโหลดนิดนึงนะครับ นะครับ เพราะข้อมูลมันมีเป็นพันๆไฟล์ พันๆบรรทัดนะครับไปพูดผิดนะครับ ซึ่งตัวนี้มันต้องไป query รายตัวอักษรมันก็จะช้านิดนึงนะครับ นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ตัวโปรแกรมคราวนี้เนี่ยผมก็จะคง ฝากไว้ที่เดิมก็คือที่ Mega นะครับ ที่ Mega ก็คือที่ลิงก์นี้ นะครับ ที่ลิงก์นี้ตัวโปรแกรมผมจะฝากไว้นะครับ นะฮะก็คือ ก็ตอนนี้จะมีอยู่ Fit to ทั้ง1เวอร์ชัน1 2 3 ก็พยายามเอาโหลดตัวสุดท้ายเนี่ยไปใช้ก็แก้บั๊กหมดแล้ว นะครับ แล้วก็ใช้คู่กับ OpenJDK เวอร์ชันนี้นะครับ OpenJDK เวอร์ชันนี้จะดีที่สุดนะครับ อันนี้แนะนำนะครับควบคู่กันนะครับ ส่วนแล้วจากนั้นการลง JDK ส่วนการทำเขาเรียกอะไร ทำ เซตไอตัวเนี่ยครับ ตัว Home ของ Java นะครับ ก็ไปที่ใน Advanced System นะครับ แล้วก็มาที่ Environment นะครับ แล้วก็สร้าง path Java Home ขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับ ก็กด New ไปเนี่ย แล้วก็ทำตัวเนี้ยครับ บรรทัดแรกเขียนไว้ Java Home แล้วก็ browse path ที่เราเอา Java ไปรันไว้ตรงนี้ แล้วก็ restart เครื่องครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะ สามารถ รันได้แล้ว แต่ถ้าบน Mac กับบนLinux นี่แทบไม่ต้องทำอะไรเลย ก็คือลงเสร็จมันก็ แต่ให้ชัวร์ก็restart เครื่องสักรอบนึงครับ ทั้งทุกระบบนะครับ แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ นะฮะอันนี้ก็browse ไปหาที่อยู่ของไฟล์แค่นั้นแล้วก็restart เครื่องรอบหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ก็สามารถใช้ JDK ในการรันนะครับ โอเค โดยรวมแล้วเนี่ยโปรแกรมก็จะประมาณแค่นี้ครับ สามารถจะใช้งานได้ละ คิดว่าน่าจะสมบูรณ์ที่สุดละนะครับในการใช้จริง ๆ มันสามารถจะเปลี่ยน field อื่นได้นะครับ ข้อมูล พวก field ของ Activity การวิ่งว่าเปลี่ยนจากเดินเป็นวิ่งหรือวิ่งเป็นเดินอะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามันหยุ่มหยิมไปนิดนึง ผมคิดว่ามันจะใช้งานกันได้น้อยมาก ก็เลยไม่ขอทำดีกว่านะครับ ขอข้ามไปดีกว่านะครับ นะฮะโอเค ก็โดยรวมแล้วคลิปนี้ก็น่าจะ เป็น final ของเวอร์ชันแล้วครับเวอร์ชัน1.3 นะครับ ของวันนี้ที่ผมเขียนเสร็จนะครับ โดยยังอ้างอิงบน Fit JDK เวอร์ชัน21 นะครับ.84 นะครับ นะฮะโอเค งั้นขอจบคลิปการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ